ต่อไปไง โอเคครับ
นี่เฮียเจ้าของอะไรครับ คนนี้เฮียเจ้าของอะไรครับเชฟตี๋
เฮียทำธุรกิจอะไรฮะ ขายพวงมาลัยหรือว่าไงฮะ เรียนโรงเรียนอะไรครับเฮีย ตอบครับตอบครับเอาเดี๋ยวออกวิดีโอครับเรียนโรงเรียนอะไรครับ เรียนโรงเรียนอะไรครับ วัดใหญ่อ๋อเด็กวัดใหญ่เฮ้ยกูรุ่นพี่จำไม่ได้เหรอ จำได้ป่ะ จำได้ป่ะ กูเกียรติไง มึงถามครูสมพงษ์ดูดิ
คุยเฮียอะไรกูสมพงษ์ เด็กที่ในใจคุยเฮียอะไรกูสมพงษ์ เอาแล้ว
ไม่เข้าอ่ะ มันเข้าแล้วมันออกอ่ะ
จุ๊บมันขาด
มันน่าจะแผลใหญ่ พกตังมาเท่าไหร่เฮีย10 บาท สวยแล้วไง มีอีก5 บาทป่ะรู้จักกัน15 บาทมันทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวปะเดี๋ยวไอ้นี่มันต้องเปลี่ยนไอ้ตัวนี้เฮีย
Yo yo ดิโย โยก่อน
โยโย่เดี๋ยวลดให้อ่ะ10 บาทอ่ะ
<laughs>